ถ้าเรามองโพธิปักขิยธรรม 37 แบบผ่านๆ อาจรู้สึกว่าเป็นธรรมหลายหมวด หลายชื่อ จำยาก แต่ถ้ามองในแง่การปฏิบัติจริง จะเห็นว่าแท้จริงแล้ว เป็นแผนที่การฝึกใจของคนคนหนึ่ง ตั้งแต่เริ่มต้นจนพ้นทุกข์ จุดเริ่มต้นของทุกอย่างคือสติปัฏฐาน 4 พูดง่ายๆ คือ รู้ตัวให้เป็น กำลังเดินก็รู้ว่ากำลังเดิน กำลังโกรธก็รู้ว่าโกรธ กำลังสุข กำลังทุกข์ก็รู้ตามนั้น ไม่ต้องรีบแก้ ไม่ต้องรีบตัดสิน แค่รู้ให้ตรงก่อน พอรู้แล้วคำถามต่อมาคือ จะปล่อยให้ใจไหลไปตามเดิม หรือจะจัดการกับมันดี ตรงนี้เองที่สัมมัปปธาน 4 เข้ามาทำงาน เรารู้ว่าอะไรไม่ดี ก็พยายามไม่เปิดช่องให้มันเกิด ถ้าเผลอเกิดแล้วก็หาทางลดละวาง ส่วนสิ่งดีที่ยังไม่มีก็สร้างขึ้น และสิ่งดีที่มีแล้วก็รักษาไว้ นี่คือการปฏิบัติที่เริ่มจริงจังกับชีวิต แต่ถ้าปฏิบัติด้วยการฝืน ใจก็จะถอย พระพุทธเจ้าจึงสอนอิทธิบาท 4 ให้เราทำด้วยความพอใจ ไม่ใช่แค่บังคับตัวเอง ค่อยๆ เพียร ใส่ใจ และคิดพิจารณาว่าทำแบบไหนใจเราก้าวหน้า แบบไหนใจเราติดขัด เมื่อทำสม่ำเสมอ คุณสมบัติบางอย่างจะเริ่มเด่นขึ้นเอง นั่นคืออินทรีย์ห้า เราจะศรัทธามากขึ้นไม่ลังเล เพียรมากขึ้นไม่ท้อถอยง่าย มีสติมากขึ้นไม่เผลอบ่อย ใจตั้งมั่นขึ้น ฟุ้งน้อยลง และเริ่มเข้าใจชีวิตด้วยปัญญาไม่ใช่อารมณ์ พออินทรีย์เหล่านี้แข็งแรง มันจะกลายเป็นพละห้า คือแม้ความโกรธ ความกลัว หรือความอยากจะมา ใจก็ไม่ล้มง่าย ไม่ใช่เพราะเราเก่ง แต่เพราะใจมีกำลังพอจะตั้งอยู่กับความจริง เมื่อใจมีกำลัง ธรรมฝ่ายตรัสรู้จะค่อยๆ ทำงาน เรียกว่าโพชฌงค์เจ็ด สติจะไม่ขาดง่าย ปัญญาจะรู้เหตุรู้ผล ความเพียรจะพอดี ไม่ตึงไม่หย่อน ใจจะมีปีติจากความถูกต้อง สงบ เบา ตั้งมั่น และวางใจเป็นกลางกับสิ่งที่เกิด ทั้งหมดนี้ไม่ได้ลอยอยู่กลางอากาศ แต่จะถูกร้อยรวมเป็นมรรคมีองค์ 8 คือชีวิตที่คิดถูก พูดถูก ทำถูก เลี้ยงชีพถูก เพียรถูก มีสติถูก และตั้งจิตถูก ไม่ใช่เฉพาะเวลานั่งสมาธิ แต่รวมถึงเวลาทำงาน คุยกับคน และใช้ชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้น โพธิปักขิยธรรม 37 ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือการฝึกใจให้รู้ทันตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างไม่เพิ่มทุกข์ให้ตนและผู้อื่น